สวัสดีชะนีไทย วันหยุดที่ผ่านมาชะนีก็ได้ชวนเพื่อนว่า เออ พวกเราไปวัดกันไหม ไปไหม เพื่อนก็เห็นด้วยนะ ด้วยอายุขนาดนี้ เราควรจะไปวัดกันนะจ๊ะ อ่า วันนี้เราเลือกเป็น Wat Suthat หรือว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ชื่อยาวนิดนึง แต่เป็นมงคลมาก เข้ามาด้านในสวย เย็นยะเยือก ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาไหว้สักครั้งหนึ่ง อยากจะแนะนำให้มา อื้อหือ จิตใจสงบ ลองดู ลองดู ไฮไลท์อยู่ที่ตุ๊กตาหินด้านนอก อ่า เหรียญอยู่ในมือจ้า เดินดิ่งดิ่งดิ่งไปจ้า ขอพร หนุนโชค หนุนลาภ หนุนทรัพย์ เงินนี้ขอให้งอกเงยด้วยเถิด สาธุ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ช่วยเนี่ยไปทำลายรูปปั้น ไม่เป็นไรเราจะคิดดีไง ใครเขาว่าดีเราก็ดี ถ้าเขาไม่ให้ทำเขาคงติดป้ายประกาศแล้วว่าอย่าทำ มีตำนานจ้า โล้สำเภามาจากเมืองจีน อ่ะ เพื่อนก็เชื่อด้วย อ่ะ ที่เชื่อง่ายเหลือเกิน อ่ะ ไปกันต่อโบสถ์ด้านหลัง เราก็จะเดินอ้อมมาทางด้านข้างนะ เจอประติมากรรมของวัดสุทัศน์ อื้อหือ สวยจริงๆ สวยแบบว่า อ้อ กล้องนี่ไม่สามารถจับความสวยได้ อ้าว แวะชมวิวทิวทัศน์กันไปก่อน แดดก็ร้อนเปรี้ยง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  แต่เราก็ยังชื่นชมความงามของวัดได้ เต็มลูกหูลูกตา นักท่องเที่ยวน้อยนะ ตั้งแต่มีข่าวเนี่ย ไม่เป็นไร เรามาด้วยใจ เราไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีวัดได้ขนาดนั้น อ้าว ระหว่างทางเพื่อนเขาแวะ โอ้ ทำมิวสิกจ้า เพื่อนเราก็เออเลิศนะ อืม สูงเท่าเสาวัดแล้วเนี่ย ในส่วนของโบสถ์หลังถัดไปเราก็จะเห็นองค์พระองค์ใหญ่ เบ้อเริ่มอยู่ตรงนั้น แล้วก็อาสนะสีชมพูอมแดงนี้ แล้วก็กระซิบเพื่อนว่า อืม พระท่านมานั่งตรงนี้ไหมอะเธอ เพื่อนก็บอกว่าก็นั่งแหละ แค่เราไม่มีบุญได้เห็นแค่นั้นเอง ก็คงจะสวดในวันสำคัญแล้วนะ อันนี้ verb to เดา จากนั้นเราก็เดินต่ออ้อมไปด้านหลังเพื่อที่จะไปโบสถ์หลังถัดไป ระหว่างทางเราก็ชื่นชม โอ้ รูปปั้น โอ้ ดูวังเวงเย็นๆเยือกดีเนาะ อ่า เราเจอแล้ววิหารหลวงพ่อกลักฟิน โอ้ย ระหว่างทางเพื่อนก็แวะถามว่า อีเจ ร้านมนนมสดเปิดยังวะ อ๋อ ยังจ้า มันเปิดตอนสายๆ เราไปทำธุระของเราก่อน ตึกด้านในนี้เขาเอาไว้สะเดาะเคราะห์ เออ เสริมโชคชะตาอะไรกันเข้าไป เราเจอมวลมหาประชาชนเข้ามาตั้งใจสวดคาถาสะเดาะเคราะห์กันจ้ะ อืม ตั้งใจกันมาก เงียบสงบ อืม เอาสักบทไหมเพื่อน เพื่อนก็เอา ๆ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  สวดไปจ้ะ โอ๊ย ทุกอย่างที่อยู่ในนั้น สวดไปจ้ะ สวดให้ครบทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง เราชื่นชมคนที่อยากตัดเวรตัดกรรมนะจ๊ะ แต่มันก็ตัดได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งเราทำกันไปก่อนจ้ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะจ๊ะ จบ